สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาพบกับอาจารย์ส้มโอหิรัญกฤษภัทรบริบูรณ์กุลนะครับหรือพี่ส้มโอตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์สำหรับคลิปนี้อาจารย์ส้มโอก็จะมาสอนทำเครื่องประดับจากเศษผ้านะครับและก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์ในการทำงานกันก่อนนะครับเสื้อตัวเก่าของคุณหรือจะเอาเศษผ้าที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่ต้องมีความยาวนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งฟุตครับเศษกระดาษแข็งนะครับดินสอไม้บรรทัดยางลบปากกาเมจิกและคัตเตอร์ครับกรรไกรตัดกระดาษและกรรไกรตัดผ้าเข็มด้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับกรรไกรตัดด้ายครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการทำ pattern นะครับ pattern ของเราจะมีสองชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเอาไว้วางสำหรับตัดผ้านะครับและอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น pattern ที่จะเอาเป็นตัวช่วยในการรีดผ้านะครับลักษณะของลูกปัดที่เราทำจากผ้านะครับจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นความกว้างของลูกปัดเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับอาจารย์ส้มโอก็ได้กำหนดให้นะครับความกว้างหนึ่งนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อลูกปัดมีความกว้างหนึ่งนิ้วนะครับ pattern ของเราก็จะต้องกว้างเท่าไหร่ครับสองนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาวาด pattern กันเลยเราก็วาดไปเลยนะครับสองนิ้วแบบนี้นะครับใช้ปากกาสีดำนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับความยาวนะครับยี่สิบเซนติเมตรนะครับหรือจะใครจะทำเป็นสามสิบเซนติเมตรก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราต้องทำ pattern อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น pattern ที่มีความกว้างหนึ่งนิ้วความยาวเท่าเดิมนะครับ pattern ชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็น pattern สำหรับช่วยในการรีดผ้าครับเมื่อเราขีดเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ตัดทันทีเลยครับตัดให้ตรงนะครับ เห็นไหมครับว่าแม้แต่ตัวกระดาษแข็งเนี่ยเราก็สามารถใช้วัสดุเหลือใช้ในบ้านได้นะครับซึ่งกระดาษแข็งตัวนี้ความหนามันไม่ควรจะประมาณไม่ไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับก็จะสามารถเอามาใช้งานได้สะดวกนะครับก็จะมี pattern สองชิ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวางผ้ากันเลยวิธีการก็คือเราจะต้องตัดก่อนนะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาไปรีดให้เรียบนะครับอ่าตัดเลยนะครับ ได้ผ้าแล้วนะครับได้ผ้ามาแล้ว นี่นะครับเราต้องรีดผ้าให้เรียบเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานำไปทำเป็นลูกปัดแล้วนะครับเราจะไม่มีสิทธิ์รีดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผ้าตัวนี้ต้องเรียบเนียนสวยนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับคือการวางผ้าเพื่อตัดนะครับก็นำ pattern ชิ้นที่หนึ่งนะครับที่กว้างสองนิ้วนะครับมาวางลงไปจะต้องวางให้ตรงนะครับตรงตามแนวเส้นผ้านะครับใช้ปากกาเมจิกหรือว่าใช้ชอล์กก็ได้นะครับขีดตาม pattern ของเรานะครับแบบนี้เลยสามารถใช้ไม้บรรทัดขีดไปที่ผ้าเลยได้ไหมได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วนะครับแต่การทำ pattern เนี่ยก็ทำให้เรา ชัวร์นะครับว่าเรามี pattern ที่ถูกต้องนะครับ เราก็ตัดออกมาเลยนะครับ เส้นผ้าชิ้นนี้นะครับต้องยาวประมาณไม่ต่ำกว่า สิบห้าเซนติเมตรก็สามารถที่จะทำตัวลูกปัดได้ถึงประมาณ สอง อันนะครับ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เสร็จแล้วครับเส้นผ้านะครับที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะกว้าง สอง นิ้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการนำไปรีดนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับของแพทเทิร์นที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยรีดผ้านะครับ ให้เราพับผ้านะครับ พับตามขอบกระดาษแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถรีดได้เรียบแล้วก็ก็จะตรงเป๊ะเลยนะครับ แบบนี้เราให้เวลากับเขานิดนึงนะครับ ให้เวลากับน้องนิดนึงนะครับ แล้วก็จะออกมาสวยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัดขอบฝั่งหนึ่งนะให้มันตรงเป๊ะก่อนนะครับ ให้เราพับขอบ ฝั่งหนึ่งเข้ามาประมาณสัก เล็กๆนะครับ ประมาณไม่ถึงครึ่งเซนนะครับ ตั้งหลักในการที่เราจะม้วนนะครับ นี่เราจะม้วนนะ พับ พับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ม้วนนะ นึกถึงขนมทองม้วนนะครับ ม้วนแล้วก็เราก็ค่อยๆขยับผ้าไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆขยับไปนะครับ จับให้มันตรง แล้วก็ม้วนไป นี่นะครับ ให้เราเว้นปลายอีกข้างหนึ่งนะครับ ครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซน ให้เราพับ พับเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ พับไปข้างในนะครับ ม้วนต่อไปจนสุด ก็จะเป็นการเก็บปลายผ้านะครับ ต่อไปจะเป็นการเย็บนะครับ ให้มันดูตัวอย่างที่เสร็จแล้วก่อนแล้วกันมา จะมีรอยเย็บทั้งหมดนะครับ สามรอย ลูกปัดเราอะทำกว้างใช่ไหม พอเราทำกว้างเนี่ยเราก็ควรจะเย็บตรงกลางล็อกไว้ด้วยนะครับ จริงๆอาจจะล็อกแค่สองจุดก็ได้นะครับ เย็บแบบนี้เลยนะครับ ชิดๆขอบนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณสัก สามสี่ มิลนะครับ แล้วเราก็สอยเก็บตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ เย็บเก็บตรงนี้นะครับ มา มา เห็นไหมครับ ทุกคนเราเย็บแล้ว เดี๋ยวเราเย็บอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผ้าที่มีราคาก็จะดีนะครับ เราสามารถที่จะคริสตัลหรือว่าวัสดุที่มีราคาก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เครื่องประดับของเรานั้นนะครับ สามารถที่จะขายได้ราคานะครับ หรือว่าใส่แล้วก็ดูโอเค ต่อไปเราเก็บได้แล้วนะครับ แอบซ่อนไว้ข้างในนะครับ ซ่อนไว้ข้างในแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเก็บ ให้เราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเห็นว่านะครับ เอาเข็มหมุดล็อกไว้ก่อนนะครับ เราจะทำทีละขั้นตอนเนาะ ม้วนม้วนม้วนนะครับ ล็อกล็อกล็อกไว้แล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาเย็บทีเดียวนะครับ เมื่อเราเตรียมลูกปัดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการร้อยนะครับ วันนี้จะสาธิตด้วยการใช้ด้าย ถ้าอยากจะให้แข็งแรงนะครับ เราใช้ด้ายทั้งหมดสี่เส้นได้เลยนะครับ ให้ใช้เข็มเนี่ยนะครับ แทงเข้าไปเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าแทงเข้าไป แล้วก็ให้เหลือด้ายหรือว่าเชือกของเรานะครับ ไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ อืม นี่นะครับ เราก็ร้อยไปเรื่อยอย่างนี้เลยนะครับ นะมันก็จะต่อกันเป็นเส้นแบบนี้เลยเนาะมัดได้เลยมัดต่อกันแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ น่ารักดีนะครับน่ารักดีนะครับจริงมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าใส่หลายๆอันนะก็น่าจะสวยดีนะครับแบบนี้เครื่องประดับนะครับที่เรียกว่าเป็นกำไลหรือเป็นสร้อยก็ดีนะครับเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าจะนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจนะครับทำเป็นงานคราฟต์งานศิลปะแบบนี้นะครับขายได้อีกด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการทำงาน ดี ไอ วาย ไปพร้อมๆกับอาจารย์ส้มโอนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับมาให้อาจารย์ส้มโอได้มีโอกาสมาทำคลิปสอนงาน ดี ไอ วาย นะครับในงาน Upcycling Fashion ด้วยนะครับและหวังว่าจะได้เจอกันในโครงการหน้าอีกนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ